ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะเอาพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ ปกโพนะครับเอาลงมาเผยแพร่ให้ทุกท่านได้ประดับรับชม แล้วก็มาขยายด้วยกล้องนะครับ หนึ่งพัน หกร้อย เอ็กซ์ นะครับนี่ครับ ก้านยาวครับนี่ครับ นี่ครับตัวนี้สามารถขยายได้ ชัดนะครับแต่เราก็ ที่ว่ากล้องที่ว่าขยายได้ชัดเจนคือนี่ครับ ด้วยสองกล้องตัวนี้ขยายด้วย คือ สองพัน เอ็กซ์ ขึ้นนะครับนะครับ สองพัน ขึ้นกำลังขยายนะครับดูครับออกมาเห็นหมดเลยนะครับ นี่ครับจะเห็นหมดเลยนะครับ เห็นดูนะครับ นะครับ นะครับเห็นรากข้างในเราเห็นหมดเลยนะครับ นี่ครับขยายเห็นชัดเจนนะครับ ดูครับขยาย สองพัน นี่ครับเห็นเข้ามาเลยครับเห็นไหมครับดึงเข้ามาเลยครับ กล้องขึ้นมาเห็นหมดเลยครับเป็นชั้นๆเลยนะครับคราบแคลไซต์คราบ ต้องดูดิครับแคลไซต์นี่ต้องระวังนะครับพระทำขึ้นมาใหม่ มันมันจะเค็มๆนะครับเพราะว่าของของลอกเลียนแบบมันมันจะเป็นคราบน้ำเกลือครับของแท้ต้องเป็นคราบนี่ครับคราบดินคราบตะไคร่คราบใบเสมานะครับพวกนี้ครับแล้วคราบเก่าความเก่าของ นะครับความเก่า พอกล้องของเรานี่คือขยายได้กำลังสูงนะครับนี่ครับตรงนี้กำลังสูงนะครับนำเข้านะครับ อย่างดีนะครับอย่างดี และตัวนี้ก้านยาวครับตัวนี้คือก้านยาว นะครับตัวนี้คือก้านยาวนะครับ คือใช้สองจอ ทำไมผมขยายได้ขยายได้ชัดเจนกันนี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง นะครับ ทั้งสองตัวให้ดูนะครับ ก็ได้ใช้มานานแต่ไม่ไม่ค่อยได้ขยายให้ดูนะครับ วันนี้จะลงให้ดูทั้งหมดนะครับ ครับ นี่นะครับอันนี้พิมพ์ปกโพนะครับที่ผมจะลงให้นะครับองค์นี้เป็นองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับองค์ที่ยี่สิบเอ็ด จะลงขยาย เพื่อเผยแพร่ให้ทุกท่านได้ชมวันนี้ก็วันที่สิบห้า วันที่สิบห้ามกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเป็นองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับที่อยู่ใน โครงการ ของพระที่จะมา เพื่อ สร้างพิพิธภัณฑ์ครับอันนี้เป็น พระเนื้อนะครับ คนเป็นเนื้อ เนื้อที่ลื่นๆครับที่เขานิยมเรียกกันเขาเรียกเนื้อกังไสนะครับเนื้อกังไสเนื้อปูนเพชรนะครับ แต่ภาษาเซียนเขาเรียกเนื้อโกเดนะครับเนื้อโกเดนะครับ เป็นเนื้อโกเดนะครับที่เขานิยมกันครับ พระนี้ นะครับ มีแล้วก็ได้ถูกบันทึกไว้ในตำราของหลวงปู่คำนะครับว่าเป็นพระเนื้อเทานะครับเนื้อสีเทานะครับในตำราบันทึกไว้นะครับเนื้อสีเทาที่มี ผสมด้วย ผสมด้วยใบลานแล้วก็ ขี้เถ้าธูปนะครับนะครับแล้วก็มีผ้าหักแตกผ้ากำแพงนะครับ นะครับเดี๋ยวจะลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ถึง หนึ่งพัน หรือถึง สองพัน เอ็กซ์ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ แล้วก็มากกว่านั้นนะครับผมจะขยายเพราะกล้องผมขยายได้สูงสุดนะครับนะครับเป็นกล้อง ที่ว่าสวยชัดนะครับลึกนะครับนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อเนื้อเทานะครับอันนี้พระเนื้อเทานะครับ อันนี้ผมจะลองขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ก่อนไอ้ก้านยาวนี้ก่อนนะครับ ครับตอนนี้เราก็ขยายด้วยกล้อง กล้องตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เรายังไม่ลงนะครับนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ยังไม่ขยายนะครับอันนี้คือคนละองค์นะครับ เราขยายในกล้องตัวนี้ก่อนนะครับ นะครับ ว่าจะชัดขนาดไหนครับลองดูนะครับ กล้องนี้เป็นกล้อง จัดว่าสวยมากครับชัดมากครับ ชัดสุดๆในวงการพระในวงการกล้องตอนนี้ครับ นะครับ อันนี้ขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ นะครับ นี่ครับ หกร้อย เอ็กซ์ ก็ ยังไม่สุดนะครับอันนี้จะสุดก็ลงไปอีกนะครับ เดี๋ยวถ้าสุดให้ลงไปอีกนะครับ ถ้าสุดลงไปอีกนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ให้สุดนะครับ ครับ กล้องนี้ลงมาได้ลึกนะครับลงไม่ได้ลึกนะครับ ครับ นี่ครับ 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 เห็นไหมครับ เห็นนะครับ สวยไหมครับ นี่ครับ ชัดนะครับเห็นไหมครับความชัดสวยมากครับ อันนี้แค่ พันหกร้อยหรือ สองพัน เอ็กซ์ นะครับต่อไปเราจะขยายด้วย สองพัน ถึง สองพัน ขึ้นครับขยายได้แรงสุดนะครับเพราะสองใช้สองกล้องครับ นะครับพอปีนี้ปีใหม่ จะทำให้สุดๆนะครับเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับนี่พระหักแตกพระกำแพงนะครับ นี่ครับนี่เป็นพระเนื้อเทานะครับเนื้อเทา มวลสารที่ถูกบันทึกไว้ในพระสมเด็จระฆังเนื้อเทาที่บันทึกไว้ในตำราของหลวงปู่คำครับเป็นพระเนื้อเทานะครับ ในมวลสารจะมีผงธูปแล้วก็มีมวลสารมีพระหักแตกเหล็กไหลผงไพดำนะครับลองดูนะครับ นะครับเดี๋ยวผมขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ก่อนนะครับนะครับนี่ครับ พิมพ์ปกโพครับสอง สาม สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ โพแปดนะครับนี่ครับ เนื้อโกเดนะครับเป็นเนื้อที่สวยนะครับเป็นเนื้อเทาสวยมากครับ เป็นใช้ปูนเพชรนะครับปูนเพชรหรือเป็นปูนกังใส บางคนก็เรียกว่าปูน ปูนอีกหลายๆแล้วแต่คนเรียกครับนะครับ แต่แต่เขาผสมด้วยบางท่านก็บอกว่าผสมด้วยน้ำปูนใสน้ำน้ำปูนใสกินหมากนะครับจึงทำให้พระมีเงาเงาและแกร่งนะครับนะครับ แล้วผสมด้วยน้ำมันตังอิ้วนะครับนะครับคราบน้ำมันตังอิ้วอยู่ครบไหมครับเห็นไหมครับอันนี้คือคราบน้ำมันตังอิ้วครับนี่ครับ นะครับสวยครับนะครับลองดูครับ กล้องผมขยายได้เต็มที่นะครับอันนี้ผ้าแตะพระกำแพงนะครับ นี่ผ้าแตะพระกำแพงนะครับ นะครับ ผ้าเนื้อนี้ถ้าไม่ไม่ระเบิดออกมาจะมองไม่เห็นเนื้อข้างในครับนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อผ้าที่แกร่ง แกร่งมากครับ นี่ครับ ดูครับสวยมากครับ สวยครับ พลิกดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เราจะเห็นคราบแคลไซต์เห็นทุกอย่างนะครับ นะครับอันนี้เราดู องค์ทรงพระแล้วก็ดูแค่ด้านนอกนะครับนี่ครับดูครับ ดูครับพระแตกพระกำแพงนะครับ เนี่ยพระแตกพระกำแพงนะครับ พวกนี้ครับ นะครับพวกน้ำพวกนี้น้ำมัน คราบน้ำมันตะกิ้วครับนี่ผงพุทธคุณทั้งห้านะครับ แกร่งมากครับ นะครับดูครับ นี่ครับ นี่พระแตกพระกำแพงนะครับ พวกนี้พระแตกพระกำแพงนะครับ นี่ครับ นี่ข้างล่างก็พระแตกพระกำแพงครับ นี่ครับ สวยครับองค์นี้สวย นะครับ มีหลายพิมพ์นะครับเนื้อเนื้อปูนกังใสเนื้อปูน ปูนพวกนี้มีหลายนี่มีหลายมีหลายพิมพ์นะครับ พิมพ์ สุโขทัยพิมพ์พวกนี้มีครับมีนะครับ นี่ครับปูนกังใสครับ เนื้อเนื้อปูนกังใสเนื้อปูนเพชรนะครับนะครับ แกร่งมากและลื่นนะครับลื่นๆนะครับแกร่งมากครับ นะครับ นะครับเดี๋ยวลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ ให้ดูนะครับ นะครับ ครับ นี่แล้วก็ลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพัน หกร้อยเอ็กซ์ ถึง สองพัน เอ็กซ์ นะครับแล้วเราจะขยายได้มากกว่านะครับ คือได้เต็มที่นะครับนะครับแต่เราใช้ปกติแค่ สองพัน เอ็กซ์ นะครับก็เห็นชัดเจนแล้วนะครับนะครับแค่ สองพัน เอ็กซ์ หรือ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ ก็เห็นชัดเจนแล้วครับ นะครับ ผมจะลงขยายให้ทุกท่านได้ชมนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อเป็นเนื้อเทานะครับเนื้อเทานะครับเป็นพระเนื้อเทาใช้ปูนกังใสหรือปูนเพชรนะครับ ผสมน้ำ น้ำ ปูนใสครับน้ำปูนใสกินหมากนะครับทำจึงทำให้พระมีความแกร่งความใสนะครับนี่ครับ นี่ครับดูครับความแกร่งของเนื้อพระนะครับ นี่แหละครับ นี่นะครับดูครับ ดูมีรอยลานรอยร้าวครับเนื้อโกเดเนื้อเทาเนื้อ เนื้อปูนกังไสเนี่ยจะลานอย่างนี้นะครับนะครับ ลานอย่างนี้ครับอันนี้ดำๆนี่คืออะไรครับเจอแล้วครับ นี่คือ เดี๋ยวเราขยายเข้ามาเลยครับนี่ครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำครับนี่ครับ นี่คือเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับนี่ครับ เจอครับแคลไซต์ทับนะครับ เม็ดเม็ดเม็ดเล็กๆคือแคลไซต์จะขึ้นน้อยนะครับเพราะเด็กปูนกังไสนี่ขึ้นยากนะครับเพราะเขามีน้ำปูนใสนะครับพระเขาจะแกร่งมากครับนี่ครับข้างในจะมีรอยดำลาครับมีลาข้างในครับนะครับ ลาครับดำๆครับมีลามีลามีตะไคร่นะครับ มีตะไคร่มีคราบดินคราบดินศักดิ์สิทธิ์ก็มีครับสีส้มๆนี่ครับ คราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์พวกนี้คราบลาคราบตะไคร่นะครับ คือโปรดสังเกตนะครับพระนี้จะขึ้นจะขึ้นแคลไซต์น้อยนะครับน้อยนะครับนี่ก็พอเห็นนะครับก็ยังมีลางๆเหมือนคราบเกลือครับคล้ายๆกันครับนี่ครับ นี่ครับครับ คล้ายๆน้ำคราบเกลือครับครับ นี่ครับนี่ข้างๆนะครับคล้ายๆกันก็จะขึ้นลักษณะอย่างนี้ครับถ้าปูนเป็นปูนกลางใสนะครับ เหมือนคราบพริกเกลือถ้าคราบพริกเกลือจะออกอีกสีหนึ่งนะครับมันจะออกขาวๆนะครับนะครับแล้วลองแตะดูครับมันจะเค็มๆครับถ้าเป็นปูนถ้าเป็นของลอกเลียนแบบมันจะเป็นเอาเกลือนะครับ จุ่มด้วยน้ำเกลือนะครับตกพอพอพอเกลือแห้งมันก็จะ ออก ออกขาวๆนะครับนะครับนี่คือของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเป็นลาตะไคร่แตกลายลานแบบนี้ครับ นี่ครับมีรอยลานรอยร้าวจากธรรมชาติคือคือลานธรรมชาติต้องเป็นอย่างนี้นะครับ คือลานธรรมชาติต้องวิ่งเป็นอย่างนี้ครับต้องเป็นธรรมชาตินะครับเดี๋ยวลองเจาะเข้าไปดูในรูนะครับรูที่ลานนะครับ คือต้องลานร้าวแบบนี้นะครับ นะครับดูนะครับ นะครับดึงเข้ามาครับ ซูม สองพัน สองพันห้าร้อย เลยครับอ่ะ สองพันห้าร้อย ครับนี่ครับ นะครับ นี่ครับจะไปเจอครับแคลไซต์ครับนี่ครับ เราเห็นแคลไซต์ครับโผล่มาคือเพื่อเขางอกออกมาครับเนี่ยงอกพยายามงอกออกมาที่มีมีมีแคลไซต์งอกออกมาครับตกผนึกจะปิดรูตรงนี้ครับเห็นไหมครับ ปิดรูตรงนี้ครับนี่ครับแล้วข้างบนนี่ก็เป็นลานนะครับในในในลานลานเนี่ยก็จะมี จะมีนี่ครับมีคราบตะไคร่ครับปิดนะครับพวกนี้ลานนะครับ รอยลานนะครับปิดปิดอยู่ด้านในนะครับดูครับมีผ้าหักแตกด้วยครับแล้วก็เป็นสูงสูงต่ำไม่เท่ากันไหมครับ ความสูงความต่ำไม่เท่ากันนะครับนี่คือพระเนื้อโกเดหรือเนื้อเทานะครับที่เนี่ยบันทึกไว้ว่าเนื้อเทานะครับ นะครับ เราต้องสังเกตให้ดีนะครับ นะครับนี่ดูออกไปอย่างนี้ครับจะได้รู้นะครับ นี่ครับลองดูตรงนี้นะครับตรงนี้ครับคราบเก่าๆแบบนี้ครับนี่เราจะดูครับคือมันเป็นชั้นๆนะครับดูครับเป็นชั้นๆนะครับ เนี่ยเป็นชั้นๆนะครับดูครับเป็นชั้นๆไม่เท่ากันนะครับมีสูงมีต่ำนะครับดูครับ ดูครับนี่คือแคลไซต์นะครับแคลไซต์เพราะว่าเป็นเป็นพับเป็นปูนกังใสปูนปูนเพชรมันจะขึ้นได้ไปแค่นี้ครับนะครับเดี๋ยวขึ้นข้างในครับจะมีในรูครับ นะครับแต่ตรงนี้เขาปิดไปแล้วครับเนี่ยปิดปิดปิดแล้วครับไอ้พวกดำๆพวกนี้เป็นคราบ คราบ น้ำมันตังอิวนะครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับ นี่คือแคลไซต์นะครับเป็นเม็ดๆเป็นอย่างนี้ครับไม่ใช่คราบขี้เกลือนะครับถ้าของเราแบบเอาคราบขี้เกลือเอาเกลือทำนะครับเกลือจุ่มด้วยน้ำเกลือแล้วเกลือมันแห้งก็จะเป็นเม็ดๆนะครับแต่อันนี้ไม่เหมือนกันนะครับคราบเกลือมันจะออกใสๆนะครับอันนี้คือคราบแคลไซต์นะครับนะครับผมจะอยู่ข้างในครับเดี๋ยว กล้องนี้ขยายได้ลึกมากครับ ครับเดี๋ยวลง จะจะลงให้ดูนะครับ นะครับลองดูนะครับ มันจะเก่าเป็นชั้นๆนะครับดูครับ ทีนี้ผมจะดึงมาครับนี่ครับ นี่ครับดูเลยครับนี่ครับจะได้รู้ครับ อยู่ในอยู่ในซอกอยู่ในอยู่ในพื้นของของในหลุมนะครับก็จะมีขาวๆครับแคลไซต์ไหมครับเห็นไหมครับ มันจะขึ้นแคลไซต์เห็นไหมครับแล้วมีรอยลานรอยร้าวแตกไปเรื่อยๆครับลึกๆไปเรื่อยๆครับแตกลานไปเรื่อยๆครับนี่คือธรรมชาติครับไม่ได้ไม่ได้มนุษย์ไม่ใช่ฝีมือมนุษย์ครับจากธรรมชาติครับดูครับดีครับนี่คือแคลไซต์นะครับแคลไซต์นี่เป็นเป็นพระ เนื้อเนื้อกาปูนกังไสเนื้อ ปูนเพชรมันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะไม่เหมือนพระปูนเปลือกหอยนะครับไม่เหมือนกันนะครับ นะครับไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันขึ้นจะไม่เหมือนกันนะครับ บางท่านจะได้เข้าใจว่า มันจะไม่เหมือนกันนะครับทีนี้ ดูความล้านนะครับดูครับดูครับเต็มจอครับเป็นยังไงครับเป็นชั้นเป็นชั้นๆนะครับมีสูงมีต่ำนะครับ นะครับ เพราะว่าฝีมือมนุษย์ทำไม่ได้เป็นองค์ครับเพราะพระเขาต้องทำส่วนมากครับนะครับ นะครับ คือพระผมพิมพ์นี้มีหลายองค์นะครับคือเอามาเทียบแล้วไม่เหมือนกันสักองค์นะครับนี่ครับ แล้วมีพุทธคุณนะครับพุทธคุณแรงนะครับมีพุทธคุณแรงนะครับ นี่คือพระสมเด็จพระคังเนื้อโกเดพิมพ์ปกโพนะครับ นะครับที่เขานิยมกันคือเนื้อเทาครับ ที่บันทึกไว้นะครับนี่ครับดูครับดูรอยลานนะครับรอยแตกครับดูครับ พบพระ นี่ถ้าเราไม่ขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ ถึง สองพัน เอ็กซ์ เราก็จะไม่เห็นเนื้อแบบนี้นะครับนี่ครับ ดูครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่อันนี้ขาวๆนี่คืออันนี้คือ แคลไซต์นะครับจับตัวเป็นก้อนครับเนี่ยแคลไซต์จับตัวเป็นก้อนนะครับนี่แหละคือแคลไซต์ครับไปเรื่อยๆเขาจะปิดปิดรูนี่นะครับนี่เริ่มจะปิดรูเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือแคลไซต์นะครับ เดี๋ยวดูเม็ดเขียวๆนี่คือเม็ดอะไรครับ ครับ นะครับขอดูเม็ดนี้หน่อยครับ โอ้ เม็ดเขียวนี้เป็นเม็ดหยกหรือเม็ด คราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ โอเคครับ คราบดินศักดิ์สิทธิ์ครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์เม็ดเขียวครับ เม็ดเขียวเม็ดฟ้าพวกนี้ครับใช่หมดเลยครับ เม็ดเขียวเม็ดฟ้านี่ครับ แต่อันนี้ไม่แน่เพราะมีแคลไซต์ปิดอยู่ตรงนี้ครับมองไม่ชัดครับอาจจะเป็น หยกก็ได้ครับเป็นหยกเป็นเม็ด เม็ดผงศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ครับ นะครับ นี่ครับลองดูตรงนี้ก็แล้วกันครับ โอ้เจอแล้วครับ โอ้สวยมากครับดูครับนี่ครับท่านจะรู้ครับเนื้อโกเดหรือเนื้อเทาหรือเนื้อพระ ปูนเปลือกอ่าปูนเพชรปูนกังใสนะครับนี่ครับจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นชั้นเป็นสูงมีต่ำไม่เหมือนครับเหมือนหน้าผาปูนแตกปูนร้าวไหมครับเหมือนกันเลยครับซ้อนๆจะหลุดจะหลุดออกมาครับนี่ครับเป็นอย่างนี้นะครับ นี่แหละครับแล้วก็มีคราบสีฟ้าๆพวกนี้ครับนี่ครับนี่มีทองเลยครับเนี่ย นะครับแล้วนี่คือเป็นคราบดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเกิดจากธรรมชาติครับพวกคราบดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็คราบน้ำมันตังอิวนะครับนะครับ นี่ครับเกิดจากธรรมชาตินะครับ ไม่ดูอันนี้อะไรครับ นี่คือ หาดูยากครับคือนี่ผงศักดิ์สิทธิ์ที่ลอยได้ครับนี่ครับนี่ครับ โอ้นี่ครับรู้แล้วครับนี่ นี่ครับ นี่ครับลอยได้นะครับดูครับนี่แคลไซต์ดูเถอะครับถ้าใครไม่เคยเห็นแคลไซต์ นะครับดูครับเกิดเพราะว่าพระปูนกังไสปูนปูนไอปูนเพชรปูนกังไสนี่ครับเนื้อเนื้อปูนกังไสเนี่ย ปูนเพชรนี่มันจะขึ้นอย่างนี้ครับดูดูแคลไซต์ครับนี่ครับ เป็นลอยได้ครับนี่ครับความศักดิ์สิทธิ์ของท่านครับ ลอยขึ้นมานะครับเห็นไหมครับ นะครับนี่คือลอยลงมาครับ ท่านจะลอยได้นะครับนี่เป็นรูปสัตว์นะครับนะครับ สวยมากครับสวยจริงๆตั้งแต่ดูพระมาครับ กี่พันองค์ก็องค์เนี้ย ปาฏิหาริย์นะครับดูครับลอยขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะขยับพระมาใกล้ๆครับ องค์นี้ปาฏิหาริย์มากเลยครับ สวยมากครับ ดูนะครับ ท่านลอยได้ครับดูครับ ดูครับ ดูครับผมจะขยายนะครับ เห็นครับไม่เห็นนะครับเห็นไหมครับ ไม่เห็นมีนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับมีลางๆนะครับ คือพวกนี้แคลไซต์นะครับดูแคลไซต์เป็นเส้นๆเส้นๆเป็นชั้นๆนะครับดูเป็นชั้นๆนะครับ เป็นชั้นๆนะครับทีนี้ผมจะขยาย ห้า ห้าพัน เอ็กซ์ นะครับ ขยายให้เห็นองค์ที่ลางๆนี่ครับเปิดนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นมิติขึ้นมาครับนะครับลอยได้ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่คือแคลไซต์นะครับเขาลอยตัว ออกมาเป็นเม็ด ออกมาจากเนื้อ ปูนกังสายปูนเพชรแล้วเพื่อจะมาจับตัวเป็นก้อนแล้วกล้องผมเป็นมีความสามารถที่ขยายได้สูงสุดทะลุทะลวงผ่านไปแล้วเจอเห็นภาพมิติผมเป็นเทวดาที่ลอยได้นี่ครับคือเป็นสีรุ้งนะครับเป็นสีรุ้งดูให้ดีนะครับ เป็นสีรุ้งนะครับสีรุ้งครับสาธุ นี่คือเทวดาที่ปกปักรักษาพระสมเด็จระฆังนี่แหละครับ ต้องบุญวาสนานะครับถึงได้เห็นอย่างนี้นะครับ นะครับนี่คือเป็นมิติของพระสมเด็จระฆังถึงว่าท่านมี เป็นพระหายไปแล้วครับหายไปแล้วครับ เอาดูมาครับนี่มาแล้วครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับนะครับ มีบุญวาสนาได้ดูด้วยกันนะครับ ก็พระสมเด็จครั้งนี้ยิ่งดูยิ่งจะเจอของแปลกๆนะครับนี่ครับ ดูครับลายเส้นนะครับดูครับ นี่คือการเส้นพังผืดนะครับ เนี่ยคือเส้นพังผืดของพระสมเด็จระฆังจะเป็นอย่างนี้นะครับ เส้นพังผืดนะครับเห็นไหมครับนี่ครับเป็นเม็ดๆอย่างนี้ครับเม็ดประกายออกมาเห็นไหมครับเป็นประกายนะครับนี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับคือออกมาจากองค์พระเป็นแสงออกมานะครับเปล่งแสงมานะครับเห็นไหมครับ นี่ครับนี่คือความศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ความความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับดูครับเป็นชั้นๆนะครับเห็นเป็นชั้นไหมครับเป็นชั้นๆชั้นๆไหมครับดูข้างบนครับ นะครับนี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ดูครับจะดูเป็นชั้นแบบไหนคอยดูนะครับ ไล่ชั้นนะครับดูครับเปล่งแสงออกมานะครับปิ๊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 บพวกนี้จะเป็นแสงออกมาครับสะท้อนนะครับเปล่งแสงแวบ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 ออกมานะครับ เราเราก็จะไล่ดูครับว่าในแสงมีสายอะไรบ้างครับเนี่ยสายลุ้งขึ้นมาครับเห็นไหมครับเป็นชั้นๆนะครับเหมือนขึ้นเหมือนครับเป็นชั้นๆไหมครับเอาดูครับเป็นชั้นไหมครับนี่ครับแคลไซต์ขึ้นมาเป็นชั้นๆไหมครับนี่ครับชั้นๆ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 ชั้นนะครับ นี่แหละคือ วิธีดูพระนะครับเพราะว่าส่วนมากของเราแบบทำไม่ได้ครับแล้วก็ต้องมีรอยลานรอยร้าวจากธรรมชาตินะครับ นี่คือเราขยายกล้องสูงสุดนะครับ นานๆผมจะขยายให้ดูนะครับนี่ครับ เพราะว่ากล้องตัวนี้ขยายได้มากนะครับ ครับยิ่งจอใหญ่เท่าไหร่ยิ่งชัดเท่านั้นนะครับ นี่คือครับแคลไซต์ครับ นี่ครับจับตัวเป็นก้อนนะครับ นี่แคลไซต์ใครไม่เห็นแคลไซต์ครับ นี่ครับ สวยมากครับ องค์นี้สวยมาก สวยมากดูครับ ดูแคลไซต์นะครับอยู่ข้างล่างนะครับ นี่เราทะลุทะลวงเข้ามานะครับนี่ครับดูเม็ดเขียวนี่คือเม็ดหยกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เม็ดเขียวเม็ดฟ้านี่ครับนี่ครับ เราดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะขยายดู นะครับเพราะตอนนี้เราขยายดูกำลังสูงนะครับ เราต้องใจเย็นนะครับเพราะขยายกำลังสูงมันช้านะครับนี่ครับ นี่ครับดูครับเราทะลุเข้าไปกันนะครับเห็นไหมครับ ดูแล้วถ้ากล้องธรรมดากำลังไม่สูงสูงไม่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 ถึงนะครับจะมองไม่เห็นนะครับ เม็ดนี้เท่ากับ ปลายเล็บปลายไม่ใช่ปลายปลาย ปลายไอ้ ปลายเข็มนะครับเนี่ยเม็ดนี้นะครับ แล้วเราทะลุเข้าไปในในคราบแคลไซต์ที่เป็นชั้นเป็นชั้นพวกนี้ครับที่เป็นเป็นชั้นเหมือนเหมือนเหมือน เรามองไปอย่างนี้เป็นเหมือนคลื่นน้ำหรือเป็นแผ่นแผ่น แผ่นอันนี้ครับเล็กๆใสๆนี่ครับนี่ครับร้อยย้อยเป็นเป็นย้อยครับเป็นย้อยครับนี่แล้วมองเข้าไปข้างในมีมิติสีเขียวๆนะครับดูครับท่านมองเหอะพระสมเด็จระฆังนะครับ นะครับถ้าจะมีมิติแปลกๆธรรมชาติให้เราดูเหมือนอยู่ในวังนะครับเห็นไหมครับวังพญานาคนะครับดูครับมองในดูครับเป็นคลื่นน้ำเข้าไปครับเป็นมิตินะครับสวยมากครับ นี่อันนี้ก็เป็นพระหักแตกพระกำแพงนะครับตรงนี้ครับ เห็นเล็กนิดเดียวครับแต่ว่าเราต้องขยายด้วยกำลังสูงนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่พระหักแตกพระกำแพงนะครับ นี่ครับเม็ดเล็กมากครับ นี่ก็ใช่ครับ นี่ครับ ดูครับ อันนี้ก็แคลไซต์เริ่มปิดนะครับนี่ครับพวกนี้แคลไซต์นะครับนี่อันนี้ปิดแล้วครับอันนี้พระหักแตกพระกำแพงเจอแคลไซต์ทับถมแล้วครับ อันนี้แคลไซต์ปิดรูครับอันนี้แคลไซต์เริ่มปิดนะครับ นี่ครับอันพวกนี้พระหักแตกพระกำแพงนะครับ นะครับพวกนี้ดูครับเนี่ย เม็ดเล็ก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 ครับคือเป็นพระยุคยุคนี้จะมวลสารจะเล็กครับนี่ พระหักแตกพระกำแพงนะครับ ว่าสวยมากครับสวยจริงๆองค์นี้ เนื้อองค์นี้พิมพ์นี้มีหลายองค์นะครับมีหลายองค์เพราะว่าตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรสีแบบนี้ครับ นะครับเพิ่งมารู้ว่าพระมาศึกษาแล้วว่าเป็นพระปกโพอยู่ในตำรานะครับตำราของอาจารย์ทะแลมนะครับ อาจารย์ชะแลมนะครับ มีครับ ขึ้นหน้าเลยครับปกหน้าเลยครับ อยู่ในบันทึกนะครับ หลวงปู่คำนะครับ อาจารย์ชะแลมนะครับ สวยมากครับดูครับ สวยจริงๆนะครับดูครับแคลไซต์ แคลไซต์กำลังเกิดนะครับเนี่ยกำลังเกิดแล้วเม็ดฟ้าเนี่ย สวยจริงๆนะครับดูธรรมชาตินะครับดูครับธรรมชาติ นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับด้านหลังมีอะไรบ้างครับ ดูด้านหลังมีอะไรบ้างครับ ถอยหลังไปก่อนครับ เนี่ยถอยหลังไปตั้งหลักใหม่ครับ กล้องผมจะปรับง่ายครับปรับง่ายปรับไม่ยากครับเพราะมันของนำเข้าครับของของที่ดีที่สุดนะครับ ของที่ดียุคแรกๆจะดีครับ เดี๋ยวนี้ก็เยอะแยะไปหมดไม่รู้อะไรครับ เครื่องนิดเดียวบอก นะครับ เนี่ยสวยครับ ดูครับนี่คือดูครับนี่นี่พระ พระหักแตกพระกำแพงนะครับนะครับเป็นเม็ดเลยครับแล้วก็เจอคราบพวกนี้คราบน้ำมันตั้งอิ้วนั่นนะครับครับ ครับนี่ครับสวยมากครับดูครับ มีรอยลานรอยร้าวนะครับธรรมชาติครับเขียวๆนะครับนี่ครับคราบน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ครับสวยมากครับดูครับ สวยจริงๆนะครับ นี่ครับ ดูครับ ธรรมชาติมากครับ พระองค์นี้ธรรมชาตินะครับดูครับ นี่เป็นพระปูนกังสายนะครับปูนกังสายปูนเพชรนะครับ นะครับยิ่งผสมกับน้ำ น้ำไอ น้ำปูนใสครับ ยิ่งแกร่งมากนะครับดูครับดูภาคแตกอยู่ข้างครับ ภาคแตกพระกำแพงครับ ดูครับ ดูเยอะครับวงนี้มีมีพระกำแพงเยอะอยู่ด้านล่างใช่หมดเลยครับเนี่ยพระกำแพงนั่นเลยครับเนี่ยนี่ครับทั้งหมดเลยครับพวกนี้ดูความความเก่าของพระครับ นะครับเดี๋ยวผมจะขยายด้วยกล้องเดี๋ยวเจอจุดสวยๆผมขยายด้วย กล้อง ขยายด้วยกล้องอะไร ขอสัก สามพัน นะครับมาลองตรงนี้ครับลองดูครับ นี่ครับขยายดีๆกันครับปรับดีๆนะครับ โอเคครับชัดนะครับนี่ครับ ว่าในนี้มีอะไรบ้างครับปืนปืด ปืดนะครับเอาอย่างให้สุดๆเลยครับ ให้สุดๆเลย ไม่ได้ปรับอย่างนี้มานานแล้วครับ ไอ้สุดๆเลยครับ นี่ครับ จะได้รู้ว่าในนี้มีอะไรครับ นี่ครับนี่ครับ จะได้เห็นสุดๆเลยครับนี่ครับ เห็นความสวยของ นะครับเล็กนิดเดียวนะครับแต่เราสามารถขยายได้ขนาดนี้ครับ นี่ครับ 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 นี่ครับขึ้นมาอีกครับจะได้รู้เนี่ยคือแคลไซต์ครับอันที่เรามองไม่เห็นว่ามันคืออะไรครับมันเล็กมากครับครับนี่ครับ นี่ก็คือผ้าหักแตกบ้องแพงอันนี้ก็คือแคลไซต์ครับเห็นไหมครับแคลไซต์เขาจะงอกขึ้นมาอย่างนี้ครับนี่คืองอกแล้วขุ่นๆนะครับงอกขึ้นมาปิดวนมาปิดรูให้ได้ครับนี่ครับไอ้พวกนี้ก็แคลไซต์นะครับแคลไซต์นะครับ มันขึ้นลักษณะไม่เหมือนกันครับนี่ครับเขาคุ้นคุ้นคุยอย่างเงี้ยครับ นี่ครับแคลไซต์นะครับ ถึงบอกว่าถ้ามีกล้องซูม นี่ยังไม่ยังไม่สุดนะครับยังไม่สุดนะครับคือนี่คือโอ้โหแบบถ้าดูอย่างนี้ไม่ออกไม่พูดไงนะครับนะครับพอกล้องผมสุดยอดนะครับสุดยอดจริงๆครับนะครับถ้าเรายิ่งเราดูเป็นเลยครับยิ่งสบายเลยครับ เราดูเป็นนี่สบายเลยครับนี่ครับดูครับ นะครับ นี่ครับคือธรรมชาตินะครับ บางครั้งผมก็จะปรับให้สุดๆคือมัน คือเราก็ คือมันก็กระไรอยู่มันมีดาบสองคมครับถ้าลงถ้าเราขยายเต็มสุดนะครับนี่ครับ ครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ นะครับ ครับสวัสดีครับ